อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูปะทะสเปอร์ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 21 คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านแมนยูทีมอันดับ 8 ที่ยังคงประสบปัญหามากมายทั้งในแง่ตัวผู้เล่นและผลการแข่งขัน ต้องมาเจอกับทีมเยือนอย่างสเปอร์ทีมอันดับ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หนึ่งในทีมที่กำลังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปในเวลานี้ ที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเช่นเดียวกัน แต่ถือว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมก่อนพักเบรกหนีหนาวของพรีเมียร์ลีก วันนี้จะมาวิเคราะห์เจาะลึกสถิติข้อมูลที่น่าสนใจ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบสเปอร์วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนี้เวลา 23:30 น.ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากที่ฟอร์มยังกระท่อนกระแท่นอยู่ในเวลานี้ ปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ต้องพยายามกู้ศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้ก่อนพักเบรกหนีหนาว ยิ่งเป็นเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ยิ่งมีความสำคัญ สภาพความพร้อมของทีม พวกเขายังคงมีนักเตะหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บ ทั้งลิซันโดมาร์ติเนส คาเซมิโร่ เมสันเมาท์ อีกทั้งยังต้องลุ้นเช็คฟิตนักเตะอีกเพียบ คริสเตียน เอริกเซน ทาเลลมาเลเซีย แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ เดเดเลฟ อามัด เยโล ลุค ชอ อองโตนี่ มาซิยาว อันโตนี่ และยังไม่มีอาบาบรัตที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เรียกได้ว่าหายไปครึ่งทีมเลยทีเดียว ส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามเป็นตัวเลือก ด้านความพร้อมฝั่งทีมเยือนสเปอร์ ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ ปอสเตโคกลู ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ยุโรปและลุ้นแชมป์ได้เล็กๆ พวกเขายังคงทำผลงานได้อย่างดี ก็กุมหัวตารางได้อย่างเหนียวแน่น แต่ปัญหาพวกเขาคือนักเตะเกินครึ่งทีมบาดเจ็บชนิดที่เรียกได้ว่าโรงพยาบาลแน่นเอียดแน่นอน เบนเดวิด โจวานนี่ โลเซลโช มาโน โซโลมอน เจมส์ แมดิสัน อีวาน เปริซิต อัลฟี่ ไวแมน เวลิต อีกทั้งยังต้องรอลุ้นเช็คความฟิตคริสเตียนโรเมโร แถมมีนักเตะไปรับใช้ชาติจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น และศึกชิงแชมป์แห่งชาติแห่งเอเชียอีกด้วย ทั้งซงเฮอร์มิน ปาเปซา อีฟบิซูมา ส่วนที่เหลือพร้อมลงเป็นตัวเลือก ข่าวดีอาจจะได้เห็นนักเตะใหม่อย่างติโมแวร์เนอร์ลงสนามในเกมนี้ด้วย บิ๊กแมตช์เกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุก เนื่องจากมีความสำคัญต่อการลุ้นอันดับในลีก แถมทั้งสองทีมยังต้องการเรียกความเชื่อมั่นของแฟนบอลก่อนพักเบรก แมนยูอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยในความเป็นเจ้าบ้าน แต่อาจจะต้องดูฟอร์มกันอีกที ส่วนทีมเยือนสเปอร์เองก็คงจะมาเล่นเกมบุกตามสไตล์ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม แต่อาจจะ drop ความอันตรายลงไปจากการขาดหายไปของบรรดาตัวหลักที่บาดเจ็บและไปรับใช้ชาติ ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะยิงกันเยอะแต่คงกินกันไม่ลง ผลที่คาด แมนยูเสมอกับสเปอร์ไป 2-2 เจดอน ซานโชปีกป้ายแดงของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ลงซ้อมเต็มรูปแบบทันทีที่โยกย้ายแบบยืมตัวจากแมนยูไนเต็ดลุล่วงเป็นทางการ ตั้งเป้ามีชื่อใช้งานในเกมพบกับดาร์มสตัดท์สุดสัปดาห์นี้ รายงานจากสื่อเยอรมันบอกว่าผู้เล่นวัย 23 ย้ายจากแมนยูแบบเช่ายืมทั้งซีซั่นมูลค่ารวม 4.4 ล้านปอนด์แต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดได้สวมเสื้อเบอร์ 10 จากเทเนอร์ไอเดนเทซิส ล่าสุดปรากฏภาพของดาวเตะผู้ดีซึ่งไม่ได้ลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนสิงหาคม ทำการรีดเหงื่อยังดอร์ทมุนด์เบเกิลเทนนิ่งกล่าวตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสและต่อเนื่องถึงวันศุกร์บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นเพราะมีทีมเมทต้อนรับอย่างอบอุ่น น่าสนใจว่าความฟิตของซานโชจะมีเท่าไหร่เมื่อไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดซีเนียร์ปีศาจแดงตั้งแต่เดือนกันยา เชื่อว่าเจดอนจะมีชื่อร่วมทัพกับดาร์มสตัดนอนในฐานะตัวสำรองเพื่อหวังยกระดับเสือเหลืองขึ้นจากอันดับ 5 จากตารางบุนเดสลีกาเยอรมัน พอล เมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังชี้แมนยูไนเต็ดจะต้องชนะสเปอร์ให้ได้ในเกมวันอาทิตย์นี้หากหวังที่จะมีโอกาสคว้าท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ ปัจจุบันปีศาจแดงรั้งอันดับ 8 ของตารางด้วยการมีแต้มตามหลังอาร์เซนอลทีมอันดับ 4 อยู่ 9 คะแนนและตามหลังไก่เดือยทองทีมอันดับ 5 ของตารางอยู่ 8 คะแนนซึ่งเมอร์สันมองว่าหากเทนฮากหวังพาทีมจบท็อปโฟร์จะต้องชนะเกมวันอาทิตย์นี้ให้ได้เท่านั้น ถ้าสเปอร์ชนะได้พวกเขาจะแซงอาร์เซนอลนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลจะหลุดจากท็อปโฟร์ เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนทีมของอาร์เตต้าเก็บชัยชนะต่อเนื่องและเป็นจ่าฝูงแต่พวกเขาอาจจะหลุดมาอันดับ 5 เมื่อจบเกมในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อมาก ในทางกลับกันแมนยูไนเต็ดตามหลังอาร์เซนอล 9 คะแนนและต้องต่อสู้อย่างยากลำบากในการคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า พวกเขาต้องชนะเกมนี้เพื่อมีโอกาสจบท็อปโฟร์แต่พวกเขาขาดความสม่ำเสมอในซีซั่นนี้ไป มันยากที่จะคาดเดาแมนยูไนเต็ดได้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือพวกเขามักจะแสดงผลงานออกมาเมื่อหลังพิงฝาคาดว่าเกมนี้จะมีประตูมากมายเกิดขึ้นและคงตกใจมากหากไม่มีประตูผมฟันธงไปที่สกอร์ 2-2 สเปอร์ได้รับข่าวดีก่อนไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้เมื่อคริสเตียนโรเมโรกองหลังตัวเก่งกลับมาซ้อมได้แล้ว เซนเตอร์วัย 25 มีปัญหาบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายจากเกมเปิดรังชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ซึ่งทางอังเก้ ปอสโกกูในใหญ่ของทีมเปิดเผยว่าในตอนนั้นนักเตะจะต้องพักยาว 5 สัปดาห์ การหายไปของโรเมโรรวมถึงอาการบาดเจ็บของมิกกี้ ฟานเดอเฟน ทำให้สเปอร์ต้องแก้ไขปัญหาโดยการใช้แอมเบอร์สัน รอยาลและเบนเดวี่ทำหน้าที่เซนเตอร์จำเป็นในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดของ Evening Standard เผยโรเมโรกลับมาซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อย และลุ้นมีชื่อในทีมที่จะออกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ด้วย ปัจจุบันสเปอร์รั้งอันดับ 5 ของตารางมี 39 คะแนน ส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับ 8 มี 31 คะแนน ลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดชี้เจดอนซานโชคือหนึ่งในความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการซื้อนักเตะสโมสร ซานโชถูกปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ยืมตัวใช้งานในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้หลังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมมานานเกือบ 4 เดือนจากการมีปัญหากับเอริก เทนฮากนายใหญ่ของสโมสร ซึ่งที่ผ่านมานับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดผลงานก็น่าผิดหวังแตกต่างกับจากที่เล่นในบุนเดสลีกาก่อนมาร่วมทีม เจดอนซานโชเป็นหนึ่งในความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแมนยูไนเต็ดในตลาดคุณไม่สามารถได้ศักยภาพของเขาเพราะด้วยแนวคิดของตัวเขาเองเพราะสิ่งนั้นสิ่งเดียวที่ควรหยุดคือเรื่องของอาการบาดเจ็บคุณรู้ว่าเขาดีพอซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันไม่เหมาะสม คุณไม่อาจเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นและคิดว่าตัวเองใหญ่กว่าผู้จัดการทีมได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมไม่สนับสนุนซานโชซึ่งมันยากสำหรับตัวผมในฐานะแฟนบอลแมนยูมันน่ากลัวมากๆคริสตันอดีตกองหน้าคนดังมองว่าเอริก เทนฮากอาจจะไปไม่รอดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากผลงานยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป นายใหญ่ฮอลแลนด์เปิดตัวซีซั่นแรกอย่างน่าประทับใจด้วยการพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองถือเป็นแชมป์รายการเมเจอร์ครั้งแรกในรอบ 6 ปีของสโมสร อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ผลงานของทีมย่ำแย่โดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่โดนวิจารณ์อย่างหนักรวมไปถึงปัญหากับเจดอนซานโชที่ล่าสุดถูกปล่อยให้กับดอร์ทมุนด์ยืมตัวในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ซัตตันกล่าวว่า ผมสงสัยว่าซานโชอาจจะอยู่ได้นานกว่าเทนฮากที่แมนยูไนเต็ด มันจบลงแบบนี้แต่ผมตังหงิดใจว่าเขาจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดเมื่อจบฤดูกาล และถ้าผลงานของเทนฮากจะเป็นแบบนี้ต่อไป ผมมองว่าเขาจะออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาล เกมถัดไปแมนยูจะลงเล่นในบ้านพบกับสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนี้